นี่ทุกคนอยากรู้กันไหม NATO คืออะไรทำไมยูเครนถึงอยากเข้า สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ เวลาที่เราติดตามข่าวสงครามของยูเครนกับรัสเซียเนี่ย เราจะได้ยินคำว่า NATO ขึ้นมาบ่อยๆเลย คือฝั่งรัสเซียก็จะหึ่มๆมาแล้วประมาณว่า ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้เธอเข้า NATO ไม่ให้เธอเข้า NATO ถ้าเธอเข้า NATO หรือถ้าฝั่ง NATO อยากจะมาชวนยูเครนเข้าไม่ห้ามไม่อะไร เดี๋ยวฉันจะถล่มเธอนะ ในขณะที่ฝั่งยูเครนก็เรียกร้องไปที่ NATO เรื่อยๆว่าขอฉันเข้าสักทีเถอะขอฉันเข้าสักทีเถอะวันนี้วิวก็เลยเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะว่าสรุปแล้ว NATO คืออะไรทำไมยูเครนอยากให้เข้าทำไมรัสเซียไม่อยากให้เข้าค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะวิวต้องบอกทุกคนก่อนว่าคลิปนี้เราไม่ได้เน้นประเด็นไปที่เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนอะเพราะว่าวิวเคยทำคลิปนั้นไว้แล้วหนึ่งคลิปเต็มๆเอาแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะคลิปนี้เราจะเน้นไปที่เรื่องประเด็นของ NATO เป็นพิเศษซึ่งนี่คือหนึ่งในข้อขัดแย้งใหญ่ระหว่างรัสเซียกับยูเครนเลยนะคะเหมือนกับที่วิวพูดไปเมื่อกี้ใดๆก็ตามค่ะก่อนที่เราจะไปเล่าว่าทำไมยูเครนอยากเข้า NATO ทำไมรัสเซียไม่อยากให้เข้าเนี่ยเราต้องมาดูเรื่องของ NATO ก่อน NATO เนี่ยนะคะเป็นองค์กรที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามเย็นค่ะเรื่องของเรื่องเนี่ยนะคะก็เหมือนกับที่เคยเล่าๆไปในคลิปก่อนๆแหละว่าตอนช่วงสงครามเย็นเนี่ยมันคือช่วงเวลาที่มีการปะทะกันระหว่างโลกเสรีกับโลกคอมมิวนิสต์ใช่ไหมซึ่งผู้นำฝั่งคอมมิวนิสต์เนี่ยนะคะก็คือสหภาพโซเวียตแล้วสหภาพโซเวียตเนี่ยอยู่ติดกับยุโรปค่ะดังนั้นเขาก็ค่อยๆแผ่ขยายอำนาจแผ่ขยายแนวคิดคอมมิวนิสต์เนี่ยเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆนะคะก็มีตั้งแต่ไปสนับสนุนคอมมิวนิสต์ในกรีซไปกดดันในตุรกีจนกระทั่งทำให้ฝั่งโลกเสรีเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยู่เฉยๆไม่ได้ละถ้าฉันอยู่เฉยๆต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจากโซเวียตคอมมิวนิสต์มันจะค่อยๆลาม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 แล้วเดี๋ยวมันจะกลืนยุโรปไปนะดังนั้นนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยสหรัฐอเมริกาในฐานะผู้นำฝั่งโลกเสรีก็เลยไปจับมือกับอีก สิบสอง ประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยซึ่งก็มีหลายชาติเลยนะเหมือนกับชื่อที่ขึ้นให้ดูอยู่แล้วก็ร่วมมือกันตั้งองค์กรขึ้นมาองค์กรนึงค่ะชื่อว่า North Atlantic Treaty Organization หรือตัวย่อก็คือ NATO นั่นเองนะคะเรียกเป็นภาษาไทยอย่างเป็นทางการว่าองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือซึ่งที่เขารวมตัวกันเขาก็รวมตัวกันเพื่อคานอำนาจกับฝั่งคอมมิวนิสต์นี่แหละเน้นไปที่เรื่องการทหารเป็นพิเศษนะคะและแน่นอนว่าอ่ะสหรัฐอเมริกาในฐานะผู้นำโลกเสรีก็เป็นผู้นำ NATO ไปโดยปริยายด้วยค่ะทีเนี้ยคำถามคืออ่ะ NATO ตั้งขึ้นมาแล้วมีความร่วมมือกันแล้วบอกว่าเป็นการทหารแต่ว่าเขาทำอะไรกันแน่ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว NATO เนี่ยไม่ได้มีแค่ด้านการทหารอย่างเดียวนะเขามีสองด้านนะคะมีทั้งด้านทหารแล้วก็ทางด้านพลเรือนด้วยฝั่งพลเรือนเนี่ยจะมีสองหน่วยที่สำคัญสำคัญได้แก่หน่วยแรกเนี่ยนะคะคือคณะมนตรีแอตแลนติกเหนือหรือว่า North Atlantic Council นั่นเองนะคะซึ่งจะเหมือนเป็นสภาสูงของ NATO อ่ะก็จะเลือกมาจากพวกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของพวกประเทศสมาชิกทั้งหลายนะคะแล้วเขาก็จะเอาพวกนี้มากองกองรวมกันแล้วก็มีการแบบเลือกตั้งขึ้นมานะคะซึ่งคนพวกนี้ก็จะมีหน้าที่ตัดสินใจอะไรต่างๆใช่ไหมทุกปีเขาก็จะมาประชุมรวมกันสองครั้งนะคะเพื่อตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆเรื่องอะไรของเขาก่อนที่จะนำไปใช้จริงค่ะส่วนหน่วยที่สองนะคะก็คือสำนักงานเลขาธิการตั้งอยู่ที่กรุงบรัสเซลส์เบลเยียมนะก็จะมีหน้าที่เรื่องแบบวางแผนนโยบายแล้วก็การบริหารทั่วไป ส่วนฝั่งทหารที่เป็นจุดมุ่งหมายหลักของ NATO เลยเนี่ยนะคะก็จะทำหน้าที่วางแผนทางการทหารแล้วก็ให้คำปรึกษาพวกประเทศสมาชิกนะคะในฝ่ายทหารเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสององค์กรด้วยกันค่ะองค์กรแรกนะคะก็คือคณะกรรมาธิการทางการทหารก็จะเป็นพวกแบบเสนาธิการของประเทศสมาชิกทั้งหลายเนี่ยมารวมตัวกันหมดเลยนะยกเว้นแค่ไอซ์แลนด์เท่านั้นนะคะที่ไม่มีทหารเป็นของตัวเองส่วนอีกองค์กรหนึ่งนะคะก็คือกองบัญชาการทางทหารก็จะรับหน้าที่ดูแลทหารอะไรคือ NATO เนี่ยเขามีกองกำลังของตัวเองด้วยนะคะและกองกำลังก็จะสังกัดอยู่ในหน่วยงานนี้เนี่ยแหละค่ะซึ่งกองกำลังของ NATO เนี่ยนะก็จะไปประจำอยู่ตามที่ต่างๆนะคะปัจจุบันเนี่ยก็ประจำอยู่ทั้งหมดสามจุดด้วยกันค่ะจุดแรกเนี่ยนะคะก็คือประจำอยู่ในเขตยุโรปเขตนี้ก็จะรับผิดชอบทั้งแอฟริกาเหนือเมดิเตอร์เรเนียนยุโรปกลางแล้วก็ยุโรปเหนือนะคะยกเว้นโปรตุเกสกับสหราชอาณาจักรค่ะแล้วยังไม่พอนะเขายังมีกองบัญชาการย่อยนะคะอยู่ที่อิตาลีแล้วก็เนเธอร์แลนด์ด้วยค่ะส่วนเขตที่สองนะคะก็คือเขตแอตแลนติกค่ะเขตนี้เขาก็จะรับผิดชอบดูแลตั้งแต่ขั้วโลกเหนือถึงเส้น Tropic of Cancer นะคะจากฝั่งสหรัฐอเมริกาถึงยุโรปจะเห็นว่าเขตนี้ครอบคลุมมหาสมุทรดังนั้นหน้าที่ของเขตนี้ก็จะโฟกัสเรื่องการเดินเรือการแบบว่าดูน่านน้ำอะไรต่างๆพูดง่ายๆเขามีกองทัพเรือเป็นกองทัพหลักค่ะและเขตสุดท้ายนะคะก็คือเขตช่องแคบค่ะอันนี้เขาก็จะดูแลช่องแคบอังกฤษแล้วก็ทะเลเหนือตอนใต้นะคะพวกนี้ก็จะเป็นกองกำลังเอาไว้ป้องกันเรือพาณิชย์แล้วก็ป้องกันการโจมตีทางอากาศค่ะซึ่งต้องบอกว่าเวลาบอกว่า NATO มีกองกำลังกองกำลังแล้วกระจายตัวกันอยู่เยอะขนาดนี้คือมีเยอะจริงๆนะทุกคนคือเอาปัจจุบันซึ่งก็ไม่ได้ปัจจุบันเท่าไหร่อะวิวเจอข้อมูลเมื่อแบบเจ็ดปีที่แล้วนะเขาบอกว่า NATO เนี่ยนะคะมีกองกำลังทางการทหารที่แบบพร้อมจะปฏิบัติการเลยเนี่ยนะอยู่สามล้านหกแสนนายค่ะในขณะที่อีกสามล้านเจ็ดแสนนายเนี่ยคือเป็นกองกำลังสำรองดังนั้นมันก็คือการเอากองกำลังทหารของแต่ละประเทศสมาชิกมาเทรวมกันอะแปลว่ามันเยอะมากและมันใหญ่มากจากเดิมที่กองทัพแต่ละประเทศอาจจะมีกระจุ้มกระจุ้มกระจุ้มพอมันรวมกันมันก็ powerful ไงทีนี้เนี่ยนะคะความพิเศษของ NATO ก็คือเขาไม่ใช่แค่แบบมารวมตัวกันแล้วก็ให้ดูว่าเฮ้ยฉันพวกมากฉันแข็งแกร่งเฉยๆนะแต่ว่าการมารวมตัวกันของเขาเนี่ยนะคะเขามีสิ่งที่เรียกว่ากฎบัตรทั้งหมดสิบสี่ข้อค่ะคือเหมือนมีกฎด้วยนะว่าเอ้ยเราจะตกลงร่วมกันว่าแบบนั้นแบบนี้ซึ่งเราไม่ต้องสนใจข้ออื่นค่ะมันมีข้อนึงน่าสนใจคือเขาบอกว่ามันมีมาตราห้า Article ห้าเนี่ยนะคะซึ่งถ้าพูดแบบสรุปสรุปก็คือการโจมตีประเทศใดประเทศหนึ่งใน NATO เนี่ยนะเท่ากับคุณโจมตีทุกประเทศใน NATO ดังนั้นพูดง่ายๆคือเฮ้ยฉันพวกเยอะนะเว้ยแกทำอะไรเพื่อนฉันคนนึงอะทั้งหมดเนี้ยนับเท้าเอาละกันนี่เลยคอนเซปต์เดียวกันเลยนะคะอ่ะเอาว่า NATO ก็ตั้งขึ้นมาแล้วบทบาทแรกๆเลยก็คือส่งอาวุธไปช่วยเกาหลีใต้สู้กับเกาหลีเหนือนั่นแหละทีนี้ปรากฏว่าสงครามเกาหลีผ่านไปไม่นานนะคะโจเซฟสตาลินของฝั่งโซเวียตเนี่ยตายค่ะทำให้อำนาจของแบบคอมมิวนิสต์ร่อแร่ร่อแร่ซึ่งฝั่งคอมมิวนิสต์ก็เริ่มเล็งๆแล้วว่าเฮ้ยหนึ่งฝั่งชั้นสตาลินตายสองฝั่งโลกเสรีเนี่ยเขามี NATO เขาเริ่มแผ่อำนาจเข้ามาในเขตที่แบบเป็นยุโรปตะวันออกเขตที่มันควรจะเป็นของฉันแล้วนะโซเวียตเลยบอกว่าไม่ได้ฉันต้องทำบ้างเขาก็เลยตั้งสิ่งที่เรียกว่า Warsaw Pact ขึ้นมาในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ คอนเซปต์เหมือนนาโต้เปี๊ยบแต่ว่ารวมประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์ไว้ด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นช่วงปี หกสิบ คือเป็นช่วงที่แบบทุกอย่างตึงเครียดมาก ฝั่งคอมมิวนิสต์ก็ฮึ่มฮึ่มฝั่งโลกเสรีก็ฮึ่มฮึ่มใส่กัน ฝั่งนาโต้ก็จะมีบทบาทเช่นอะตอนวิกฤตคิวบาที่โซเวียตเอาขีปนาวุธมาตั้งในคิวบาแล้วจ่อไปที่สหรัฐอเมริกา นาโต้ก็เป็นคนไปบอกบอกว่าเฮ้ยโซเวียตเธอต้องถอนขีปนาวุธนะ เวียดนามเนี่ยอเมริกาก็ส่งทหารไปที่เวียดนามเยอะมากเยอะมากคนคนในประเทศเนี่ยไม่โอเคแล้วและประเทศสมาชิกอื่นๆของนาโต้ก็ไม่โอเคแล้วก็อะคนในประเทศแล้วก็นาโต้นี่แหละเป็นคนไปประท้วงเป็นคนเรียกร้องบอกว่าถอนทหารเถอะสหรัฐอเมริกาอย่าไปอะไรในเวียดนามเลย เรื่องก็เป็นประมาณนี้นาโต้ก็ไปแทรกตรงเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้บ้างไปฟังเอาคลิปสงครามเย็นเอานะคะ จนใดๆที่สุดเนี่ยก็อย่างที่เราทราบผลสงครามเย็นนะนะว่าโซเวียตแตกนะคะ แน่นอนว่าสิ่งที่ไปพร้อมกับโซเวียตด้วยหรือต้องบอกว่าไปก่อนด้วยเลยก็คือ Warsaw Pact ที่ก็ล่มไปอะไรไปนะคะ ในขณะที่นาโต้เนื่องจากเขาไม่ได้ล่มไงเขาก็ยังอยู่ต่อไป เพราะฝั่งนาโต้เนี่ยเขามองว่าเฮ้ยตอนนี้การก่อการร้ายในโลกเยอะนะ ดังนั้นอ่ะในเมื่อเราไม่มีคอมมิวนิสต์ให้เราไปสู้แล้วเราไปสู้กับการก่อการร้ายแทนแล้วกัน แล้วเขาก็เป็นแบบนั้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งหลังๆที่อะโซเวียตไม่มีแล้วแต่รัสเซียเริ่ม comeback มายิ่งใหญ่เริ่มจับมือกับจีนเริ่มอะไรนาโต้ก็เลยกลับมามีบทบาทในการคานอำนาจกับจีนแล้วก็รัสเซียอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่คราวนี้เขาไม่ได้เน้นการทหารแล้วนะเขาเปลี่ยนเป็นใช้วิธีการทางการทูตแล้วก็เน้นการเจรจาเพื่อสันติภาพพวกอะไรมากกว่า ก็คือในโลกเราก็ไม่ได้มีใครอยากให้เกิดสงครามอีกรอบนึกออกปะคือเผลอๆถ้าไปก่อสงครามอีกรอบคนในประเทศตัวเองนั่นแหละจะออกมาต้านบอกว่าเธอจะทำสงครามอีกรอบทำไมอ่ะทีนี้ตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะคะนาโต้เนี่ยมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะประมาณ สามสิบสอง ประเทศด้วยกัน ซึ่งส่วนมากสมาชิกที่เพิ่มมาก็มาจากพวก Warsaw Pact นั่นแหละก็คืออ่ะไม่เป็นละคอมมิวนุคอมมิวนิสต์เขาแตกกันไปแล้วก็มาเข้ากับนาโต้แทนนะคะ เหมือนกับชื่อที่ขึ้นให้ดูตอนนี้เลยคำถามคืออ้าวแล้วอยู่ๆอยากเข้ามาเป็นนาโต้เนี่ยทำได้ยังไง จริงๆแล้วมันมีกฎมีอะไรที่เขาเขียนไว้แบบชัดเจนเลยนะ เขาจะเรียกสิ่งนี้ว่ามาตราสิบนะคะ ซึ่งในนั้นเนี่ยสาระสำคัญข้อหนึ่งเลยก็คือ เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าใครจะเข้ามาเป็นสมาชิกนาโต้เนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าสมัครเข้ามาแล้วมีการโหวตการอารับไม่รับ แต่ต้องให้สมาชิกทุกคนเนี่ยนะคะของนาโต้เดิมยอมรับให้เข้ามาหมด แปลว่าถ้ามีประเทศใดประเทศหนึ่งยกมือแล้วบอกว่าไม่ฉันไม่ให้เธอเข้าสิทธิ์การเข้านาโต้จบเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าสมัครไปโดนโหวตตกปุ๊บ อนาคตไม่มีสิทธิ์สมัครเข้ามาใหม่นะ เขาก็จะมีguideline ให้นะคะ เรียกว่า Membership Action Plan หรือว่า เอ็ม เอ พี เนี่ยนะ เพื่อให้ไปดูว่าอ่าทำไมเราถึงไม่รับคุณนี่มันมีสิ่งที่เราต้องการอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นไปทำมาให้ได้นะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆสมาชิกเขาก็จะอยากให้เธอเป็นสมาชิกด้วยกันเอง ซึ่งหลักๆที่เขากำหนดไว้อะก็คือต้องไปปรับปรุงกองทัพของตัวเองให้มันได้เรื่อง แล้วก็ต้องแบบปกครองประชาธิปไตยแข็งแรงอะไร คืออย่าลืมว่าพอมันเข้าไปอยู่ในนาโต้แล้วระบบทหารมันผูกกันหมดไง ดังนั้นถ้าสมมติว่าเฮ้ยทหารเธออ่อนนะทหารเราแบบเป๊ะมากเลย แล้วเราจะต้องไปแบกทหารเธอมันไม่ได้ไงเขาก็เลยต้องแบบให้อัปเกรดให้อะไรก่อนให้มันเท่า ๆกัน ดังนั้นพอมันมีข้อกำหนดมีอะไรอย่างเงี้ยกระบวนการการสมัครเข้าเป็นสมาชิกนาโต้มันเลยไม่ใช่แป๊บเดียวจบ บางประเทศใช้เวลาเป็นปี บางประเทศใช้เวลาหลายปีเลยนะ อย่างมอนเตเนโกรเนี่ยเข้าโปรแกรมว่าอาจจะปรับปรุงประเทศเพื่อเข้านาโต้ตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะคะ กว่าจะได้เป็นสมาชิกนาโต้จริง สองพันสิบเจ็ด ค่ะกี่ปีนับเอาเองนะ หรือหนักกว่านั้นนะคะมาซิโดเนียเหนือ คือเข้าร่วมโครงการแบบเตรียมตัวเข้านาโต้เนี่ยตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าเก้า กว่าจะได้เข้าเป็นสมาชิกจริง สอง องพันยี่สิบ ค่ะ ดังนั้นบอกเลยว่า หนึ่ง คือใช้เวลานานกับ สอง เลยคือ การที่คุณได้เข้าโครงการเตรียมตัวเนี่ยไม่ได้เป็นการการันตีเลยว่าคุณจะได้เข้า NATO เพราะยิ่งเวลาผ่านไปสมาชิกยิ่งเยอะ การที่จะให้สมาชิกทุกคนบอกว่าโอเคดิวเรายอมให้ประเทศคุณเข้าเนี่ยเป็นอะไรที่ยาก แต่ถึงมันจะยากยังไงนะหลาย ๆ ประเทศก็ยังอยากเข้าร่วม NATO นะคะเพราะว่าอ่ะนอกจากเรื่องการทหารที่มันจะทำให้ทหารประเทศคุณแข็งแกร่งขึ้นเยอะคือนึกสภาพทหารประเทศเรามีจำนวนเท่านี้มันก็แข็งแกร่งอะแต่ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นโอ้โหทหารแบบหลายประเทศในยุโรปทหารอเมริกาต้องมารุมมาช่วยประเทศเรา มันฟังดูแค่นี้ก็อุ่นใจแล้วใช่ไหมยังไม่พอมันยังได้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจอีกเพราะเขาก็มองว่าประเทศนาโต้เศรษฐกิจต้องแข็งแกร่งเพราะพอเศรษฐกิจแข็งแกร่งคนในประเทศก็จะมีกินมีใช้ประเทศมันก็แข็งแกร่งไงมันก็คือแบบทุกอย่างวนเป็น loop กันอะแล้วยังไม่จบนะมันยังทำให้คนในประเทศอะมีโอกาสอะไรต่างๆ วนๆในประเทศสมาชิกนาโต้ด้วยเช่นเขาอาจจะมีทุนการศึกษาให้อ่ะคุณเป็นประเทศสมาชิกเหมือนกันคุณไปเรียนประเทศนั้นประเทศนี้ในนาโต้ได้นึกภาพแบบเฮ้ยเราเข้าไปเป็นสมาชิกนาโต้คนในประเทศเราสามารถได้ทุนไปเรียนอเมริกาได้ซึ่งเป็นทุนตัวพิเศษไม่ต้องแย่งกับทั่วโลกเงี้ยหรือแบบอาจจะมีโอกาสไปทำงานในต่างแดนมากขึ้นอะไรมากขึ้นอ่ะคนก็เลยอยากเข้าร่วมนาโต้กันนะคะซึ่งเอาจริงๆ benefit พวกนี้ไม่ได้มีแค่ของ NATO NATO นะแต่มันจะมีพันธมิตรอีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่า Major Non-NATO Allies เป็นเหมือนกึ่งๆสมาชิกไม่ถาวรของ NATO อ่ะแต่ว่าไม่ต้องได้รับการโหวตจากทุกประเทศคือคุณไม่ใช่ NATO NATO แต่คุณเป็นมินิ NATO อะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนที่บอกว่าคุณจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นเนี่ยคือสหรัฐอเมริกาเท่านั้นคือไม่ต้องไปโหวตไปอะไรกับชาวบ้านเขาอย่างไทยเราอยู่ในกลุ่มนี้เพราะว่าประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชประกาศไว้เมื่อปี สองพันสาม บอกว่าอาไทยเป็นได้นะคะเราอาจจะไม่ได้รับ benefit ทั้งหมดของ NATO แต่เราก็จะได้อะไรบางอย่างเช่นอะได้มีส่วนร่วมในโครงการวิจัยกับกลาโหมสหรัฐทั้งความร่วมมือเรื่องอาวุธการต่อต้านการก่อการร้ายแผนการป้องกันประเทศอะไรอย่างเงี้ยนอกจากนั้นก็จะมี benefit พวกเรื่องการทหารต่างๆเช่นสามารถเช่าสามารถซื้อสามารถยืมอาวุธได้อะไรอย่างนี้นะคะแต่ใดๆก็ตามอ่ะเนี่ยไม่ใช่สาระสำคัญกลับไปที่ยูเครนต่อฟังมาแบบนี้เอาจริงๆไม่ใช่ยูเครนอะประเทศเล็กประเทศน้อยไหนก็น่าจะอยากเข้านาโต้ทั้งนั้นนะคะเพราะว่า benefit มันเยอะแต่สำหรับยูเครนอะเขามีความอยากเข้านาโต้มากเป็นพิเศษเพราะอีกสองข้อด้วยกันค่ะข้อแรกคือชัดเลยยูเครนเนี่ยมีปัญหากับรัสเซียใช่ไหมเหมือนกับที่วิวเล่าไปว่าเขามีปัญหากันมาตั้งแต่ตอนแบบจบสงครามเย็นอะไรแล้วว่าด้วยเรื่องที่เขามีมุมมองเกี่ยวกับเอกราชของประเทศไม่เหมือนกันยูเครนเนี่ยเขามองว่าถ้าเขาได้เข้าไปเป็นสมาชิกนาโต้ก็แปลว่าเขาสามารถใช้มาตราห้าได้ไงคือถ้ารัสเซียมามีปัญหาอะไรกับเขาก็เท่ากับมีปัญหากับนาโต้มันคือการอยากมีลูกพี่ใหญ่อะประมาณว่าเฮ้ยฉันอยู่นาโต้แล้วนะเว้ยแกจะยกทัพมาตีกับฉันจริงๆเหรอเดี๋ยวนาโต้ลุมนะเว้ยแล้วมันไม่ใช่แค่กำลังทหารอาวุธหรือว่ากองทัพหรืออะไรนะแต่มันรวมไปถึงพวกสาธารณูปโภคต่างๆด้วยว่าเฮ้ยถ้าฉันอยู่ในช่วงเวลาสงครามเนี่ยนาโต้ต้องมาช่วยต้องส่งข้าวให้คนในประเทศต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นคือแค่ข้อนี้ก็คุ้มแล้วสำหรับยูเครนที่มีรัสเซียจ่อหึ่มๆอยู่ตลอดเวลาว่าจะรบไม่รบจะรบไม่รบแล้วก็จริงๆก็เปิดไปแล้วด้วยนะส่วนข้อที่สองนะคือการที่ยูเครนเป็นสมาชิกนาโต้มันอาจจะทำให้ยูเครนมีโอกาสได้เข้าเป็นสมาชิก อี ยู มากขึ้นคืออย่าลืมว่าในโลกนี้มันไม่ได้มีการจับไม้จับมือกันแค่นาโต้มันยังมี อี ยู อีกซึ่ง อี ยู อ่ะ อี ยู ทุกคนแทบจะไม่ต้องอธิบายแล้วว่าทำไมใครๆก็อยากเข้า อี ยู มันมีความสัมพันธ์มีความช่วยเหลือมีแบบอู้อะไรเยอะแยะของมันใช่ไหม ประเด็นคือยูเครนไม่ได้อยู่ใน อี ยู จ้ะเพราะว่ายูเครนเพิ่งจะหลุดจากโซเวียตมาตอนแบบหลังสงครามเย็นเองดังนั้นอ่ะเขาไม่ได้อยู่ใน อี ยู ถึงเขาจะอยู่ในโครงการพิเศษที่ อี ยู ช่วยอะไรบางอย่างแต่พอหลังๆพอเจอสงครามเจอโควิดเจอนู่นเจอนี่ยูเครนก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยแค่อยู่ในโครงการพิเศษอะมันก็ได้รับการช่วยเหลือแค่แบบนิดๆหน่อยๆอะไรมันไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยคือฉันไม่ใช่สมาชิกที่แท้จริงของ อี ยู ฉันต้องการให้ อี ยู มาอุ้มฉันแบบเต็มๆเลยอยากเป็นสมาชิก อี ยู แล้วสมาชิก อี ยู ทั้งหลายเขาเป็นสมาชิกอะไรกันเป็นสมาชิก NATO ดังนั้นมันก็เหมือนอารมณ์ว่าถ้าฉันได้เข้า NATO ก็จะสนิทกับพวกเธอฉันก็มีโอกาสได้ไปเข้าอีกกลุ่มหนึ่งของพวกเธอด้วยไงเนี่ยยูเครนก็น่าจะจินตนาการประมาณนี้ส่วนข้อสุดท้ายนะชัดเลยคือการที่ยูเครนเข้า NATO ได้มันจะเป็นการลดอิทธิพลรัสเซียในยูเครนลงแบบฮวบเลยนะคะเพราะจะทำอะไรก็ต้องเกรงใจฉันฉันไม่ใช่แค่ยูเครนธรรมดาแล้วนะฉันเป็นยูเครนที่เป็นสมาชิก NATO ฉันอยู่ในกลุ่มผู้ยิ่งใหญ่ดูเพื่อนฉันแต่ละคนสิอย่ามาแหย่มนะก็ไอ้รัสเซียนี่อันนี้คือ feeling ของยูเครนนะคะสาเหตุที่เขาอยากเข้าร่วม NATO ค่ะดังนั้นแน่นอนว่ายูเครนก็ต้องพยายามอยากเข้า NATO อะไรแหละพยายามเขียนว่าเฮ้ยถ้าฉันได้เข้า NATO นะมันจะเป็นผลดีกับ NATO หนึ่ง สอง สาม สี่แบบ NATO จะดูยิ่งใหญ่ NATO จะขยายใหญ่ขึ้นมีทหารของฉันเข้าไปด้วยนู่นนี่นั่นแต่คำถามก็คือแล้วสมาชิกอื่นของ NATO เนี่ยเขาอยากให้ยูเครนเข้าไหมคือก็ใช่แหละสมาชิก NATO ก็มีความอยากให้ยูเครนเข้าเพราะว่าถ้ายูเครนเข้ามามันก็มีผลดีกับ NATO บางส่วนจริงๆแต่เขาก็บอกว่ายูเครนฉันอยากให้เธอเข้านะฉันมี plan อยากให้เธอเข้าอยู่คือเธอจะได้เข้ามาเป็นสมาชิก NATO เมื่อเธอจบสงครามที่เธอกำลังทำอยู่แล้วเศรษฐกิจของเธอเนี่ยมั่นคงเพราะเธอเข้ามาตอนเนี้ยก็เหมือนแบบเข้ามาเพื่อขอความช่วยเหลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตอนนี้พวกเราอยู่กันดีๆทำไมเธอต้องเข้ามาถึงแล้วก็แบบนึกภาพเพื่อนคนใหม่อะเข้ามาวันแรกแล้วแบบว่าสะบักสะบอมเข้ากลุ่มมาแล้วบอกว่าแกฉันไปทะเลาะกับอันธพาลแก๊งนู้นอยู่ช่วยไปต่อยหน่อยคือเธอยังไม่ได้เข้ามาทำประโยชน์อะไรให้กับกลุ่มเพื่อนเลยเธอร้องขอประโยชน์ตั้งแต่วินาทีแรกเลยเหรอดังนั้นฝั่ง NATO เขาก็เลยบอกแบบนี้ค่ะบอกว่ายังยังยังไปจบสงครามตัวเองมาให้ก่อนซึ่งถ้าเอาเหตุผลแบบอ่ะค่อนข้างดูดีที่เขาบอกเนี่ยนะเขาก็บอกประมาณว่าเนี่ยยูเครนถ้าเธอได้เข้ามาเป็นสมาชิก NATO แปลว่า NATO ก็ต้องไปรบกับฝั่งรัสเซียด้วยเพราะว่าเธอมีปัญหากับรัสเซียใช่ปะแล้วสงครามจากเดิมที่มันเป็นแค่รัสเซียกับยูเครนรบกันจิ๋วๆตุ้งๆอยู่ตรงเนี้ย NATO NATO คือแบบสามสิบสองประเทศทั่วโลกต้องไปรบกับรัสเซียโอ้โหแทบจะบึ้มเป็นสงครามโลกแน่ๆนึกภาพของที่ต้องเอาไปลงเอาไปทุ่มคือสงครามจะต้องใหญ่เกินที่ควรจะจำเป็นแน่ๆดังนั้นอย่าเลยอย่าพึ่งรอให้เธอจบสงครามก่อนคือถ้าฟังเหตุผลแบบใจร้ายใจร้ายนิดนึงนะเขาก็บอกว่าปล่อยให้ยูเครนแพ้ไปตอนเนี้ยใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปช่วยฟื้นฟูประเทศอะไรยังเร็วกว่าที่ NATO เนี่ยจะเข้าไปช่วยยูเครนรบอะไรแล้วลากสงครามยาวกันไปอีกนานสร้างความเสียหายให้กับหลายๆประเทศเลยนะคะดังนั้นอันเนี้ยเป็นสาเหตุที่ทำให้ NATO บอกว่าฉันอยากให้เธอเข้าแต่ยังยังยังอย่าเพิ่งเข้าตอนนี้ซึ่งเอาจริงๆเรื่องยูเครนอยากเข้า NATO เนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องที่คาราคาซังมานานมากอย่างที่บอกเลยว่านโยบายยูเครนว่าจะเอนมาทางยุโรปหรือจะเอนไปทางรัสเซียเนี่ย มันแล้วแต่ว่าใครขึ้นมาเป็นผู้นำของยูเครนนะคะ ดังนั้นบางช่วงที่ผู้นำแบบ pro ฝั่งยุโรปเขาก็เต็มที่เลยว่าอยากเข้านาโต้อยากเข้านาโต้ครับอยากเข้านาโต้ครับ ส่วนบางช่วงที่เขา pro รัสเซียเขาก็จะแบบเออเบลอๆปล่อยๆเรื่องนี้ไป มันก็ on off on off แบบนี้มาอย่างยาวนานนะคะ แต่จุดที่ทำให้ฝั่งยูเครนอะฟันธงเลยว่าไม่ได้และยังไงฉันก็จะต้องเข้านาโต้ให้ได้เนี่ยมันคือช่วงปี สองพันสิบสี่ ตอนที่รัสเซียบุกไครเมีย ซึ่งไครเมียเนี่ยเป็นจุดที่มีปัญหามาอย่างยาวนาน ถ้าเล่าแบบย่อที่สุดก็คือโซเวียตเคยยกไครเมียให้กับยูเครนเพราะมองว่ายูเครนเป็นส่วนหนึ่งของตัวเองยกให้เธอก็เหมือนยกให้ฉัน แต่วันหนึ่งโซเวียตมันแตกแล้วมันกลายเป็นรัสเซีย ส่วนยูเครนก็แตกมาเป็นอีกหนึ่งประเทศ ทีนี้รัสเซียอยากได้ไครเมียคืน เพราะว่าไครเมียมันเป็นจุดยุทธศาสตร์เป็นจุดที่แบบออกทะเลเมดิเตอร์เรเนียนได้อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นสุดท้ายยื้อไปยื้อมาไม่ให้ รัสเซียก็เลยบุกไครเมียนะคะ แล้วมันก็เกิดเป็นสงครามเกิดเป็นความไม่สงบบริเวณนั้นขึ้นมา และจุดนี้แหละมันก็เลยเริ่มเกิดเป็นเหมือนรักสามเศร้าระหว่างนาโตรัสเซียและยูเครนขึ้นมาค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือฝั่งยูเครนเนี่ยพอเจอเหตุการณ์นี้ปุ๊บก็อยากเข้านาโตฉันอยากไปซบนาโตมากๆ ส่วนฝั่งนาโตเนี่ยยังไม่อยากรับยูเครนเข้าใช่ไหมแต่สิ่งที่เขาทำก็คือเขามองว่าเฮ้ยรัสเซียบุกมาไครเมียแล้วนะ มันใกล้ประเทศสมาชิกฉันหลายๆที่มากแล้วนะเขาก็ส่งกำลังทหารเนี่ยไปตรึง คือไม่ได้ไปตรึงตรงไครเมียนะ แต่ไปตรึงตรงประเทศของตัวเองซึ่งมันอยู่ติดกันตรึงตรึงตรึงไว้ก่อนประมาณว่ากันไว้อย่าเข้าบ้านฉันถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รัสเซียเธอล้ำเส้นมาถึงประเทศสมาชิกฉัน ฉันบวกนะ ส่วนฝั่งรัสเซียเห็นแบบนี้ก็กรี๊ดเลยว่าอ้าวเธอที่เธอมาตั้ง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 ไว้เนี่ยเธอล้อมฉันหรอประเทศที่ตั้งไว้มันก็ล้อมรัสเซียหมดเลยนึกออกปะนี่เธอแผ่ขยายอำนาจมาใกล้ฉันมากเกินไปแล้วนะไหนเคยสัญญากันไว้แล้วไงว่าที่ใครที่มันอย่าเข้ามาใกล้ฉันนี่เธอเข้าใกล้ฉันมากเกินไปแล้วเธอแผ่อำนาจมาบริเวณยุโรปตะวันออกใกล้รัสเซียเกินไปละในขณะที่นาโต้ก็บอกว่าฉันไม่ได้ปิดล้อมเธอฉันแค่เอากองกำลังไปตั้งในประเทศสมาชิกฉันแค่ไม่กี่จุดเองประเทศเธอตั้งใหญ่จะไปล้อมเธอหมดได้ยังไงดังนั้นภาพที่ออกมามันก็เลยกลายเป็นนาโต้กับรัสเซียเนี่ยแง่งๆใส่กันแล้วรัสเซียก็ขู่ยูเครนว่าอย่านะอย่าให้เห็นเข้านาโต้นะนาโต้อย่าให้เห็นนะว่าเอายูเครนเข้าไปคือยูเครนอะอยู่ติดบ้านฉันถ้าเธอเอายูเครนเข้าไปแปลว่าเธอสามารถมาจ่อหน้าบ้านฉันได้เลยฉันไม่โอเคและยังไม่พอนะนาโต้ไอประเทศสมาชิกเธอสิบสี่ประเทศเนี้ยถอนทหารออกไปเลยนะนี่มันเหมือนล้อมฉันชัดๆเลยนะคะส่วนฝั่งอเมริกาเนี่ยในฐานะพี่ใหญ่นาโต้เขาก็บอกว่าเฮ้ยมันก็เป็นสิทธิ์ของยูเครนไหมที่เขาอยากจะสมัครถ้าสมมติว่าเขาสมัครแล้วเขาผ่านฉันก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะเรื่องมันก็คาราคาซังแบบเนี้ยจนช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ที่ฝั่งรัสเซียตัดสินใจบุกกรุงเคียฟก็คือเมืองหลวงของยูเครนนะคะฝั่งยูเครนถึงลุกขึ้นมาดิ้นประมาณว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วฉันต้องขอเข้านาโต้ด่วนๆแล้วซึ่งสถานการณ์ฝั่งนาโต้ก็อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ค่ะว่ามันก็ยังอยู่ค้างกันแบบนั้นคือรัสเซียก็ขู่แต่ว่าอย่าเข้านาโต้อย่าเข้านาโต้อย่ารับอย่ารับอย่ารับในขณะที่ฝั่งนาโต้ก็บอกว่าถ้าเขาจะเข้ามันก็เรื่องของเขาแต่ฉันยังไม่ได้รับเขาคือมันอยู่ในกระบวนการแล้วจ้ามันเร่งกว่านี้ไม่ได้แล้วจ้าแต่มันยังไม่ได้ไงเพราะว่าเรามีข้อตกลงอยู่ว่าต้องจบสงครามก่อนถึงจะเข้านาโต้ได้เพราะฝั่งคนนาโต้เองถึงจะมีคนสนับสนุนยูเครนถึงจะอะไรแต่มันก็มีหลายๆคนที่บอกว่าไม่ไหวฉันเข้าไปอุ้มยูเครนตอนนี้ไม่ไหว คือประเทศฉันก็จะแย่แล้วถ้าฉันต้องไปอุ้มยูเครนด้วยเละนะคะเรื่องมันก็เลยคาอยู่แบบนี้นี่แหละอย่างไรก็ตามนะคะต้องบอกว่ายูเครนก็ไม่ได้โดดเดี่ยวขนาดนั้นเพราะว่าหลายๆประเทศในนาโต้ก็แอบช่วยเหลือหรือว่าตั้งใจช่วยเหลือยูเครนอยู่แหละส่งนู่นส่งนี่ส่งนั่นให้แต่อาจจะไม่ได้ส่งในนามนาโต้ดังนั้นเราก็ต้องรอดูสถานการณ์ต่อไปแหละว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะคะแต่ตอนนี้ก็น่าจะทำให้หลายๆคนเข้าใจแล้วแหละว่าอ้าทำไมทำไมยูเครนถึงอยากเข้านาโต้นักหนาจนแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวทำให้รัสเซียโกรธแล้วรัสเซียโกรธอะไรที่ยูเครนอยากเข้านาโต้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะก่อนจะจบคลิปนี้ขออีกหนึ่งประเด็นแล้วกันเอาจริงๆนะต่อให้ยูเครนสามารถเข้านาโต้ได้เรื่องมันก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบที่ยูเครนฝันคือที่ยูเครนอยากได้มาตราห้าอยากได้การทหารของนาโต้มาช่วยตัวเองอะไรเนี่ยจริงๆแล้วต่อให้เข้านาโต้ได้ภาพมันก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นตลอดประวัติศาสตร์การตั้งนาโต้มาเนี่ยนะมาตราห้าเนี่ยเคยถูกนำมาใช้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็คือเหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น ที่ทำให้มาตราห้าแทบจะไม่เคยเอามาใช้จริงเนี่ยก็เพราะว่าการจะระดมแบบคนเยอะๆๆไปถล่มประเทศนั้นประเทศนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำได้ง่ายทุกคนคือนึกภาพว่าแต่ละประเทศมันก็มีความสัมพันธ์กับประเทศนั้นกับประเทศนี้มีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรกันอยู่เยอะแยะแต่ว่ามันก็ต้องมีหนึ่งในนั้นอะเช่นแบบสหรัฐอเมริกาอาจจะยกมือแล้วบอกว่าเธอเธอถล่มประเทศไทยไม่ได้เพราะว่าฉันกินข้าวไทยอยู่ถ้าเธอถล่มประเทศไทยแล้วฉันจะเอาข้าวไทยที่ไหนกินหรือว่าแบบสักประเทศหนึ่งในนาโต้อ่ะอาจจะค้าขายกับไทยอยู่แล้วเป็นรายได้หลักของประเทศเขาเกิดนาโต้ทั้งหมดโหวตว่าจะมาถล่มไทยประเทศฉันก็ขาดรายได้สิเห็นปะว่ายิ่งสมาชิกเยอะการที่จะแบบทุกคนตกลงรวมกันว่าไอเนี่ยตัวร้ายของโลกเราต้องไปรุมอะโอกาสมันน้อยมากๆเพราะว่าในโลกแห่งความจริงทุกอย่างมันเทาทุกคนมันไม่มีใครแบบว่าลุกขึ้นมาแล้วก็ฮัลโหลฉันเป็นคนเลวฉันเป็นจอมมารแห่งโลกทุกคนจงมาถล่มฉันอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไงดังนั้นส่วนใหญ่เวลามีปัญหาขึ้นมาจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้แบบรวมพลังกันไปถล่มทันทีหรอกแต่สิ่งที่เขาทำก็คือเรียกประเทศสมาชิกที่เกี่ยวข้องอ่ะมาประชุมรวมกันแล้วก็หาแนวทางร่วมกันว่าเอ๊ะเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีนะอ่านาโต้มีแนวทางให้หนึ่ง สอง สาม สี่เธอเอาไปทำแล้วกันแต่ไม่ใช่ว่าแบบรวมพลังกันแล้วไปถล่มอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างมากหน่อยก็อาจจะมีแบบเลขาธิการนาโต้ลุกขึ้นมาแล้วก็มาประณามให้ว่าเธอเธอทำแบบนี้กับโลกไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะอารมณ์แบบตอนที่รัสเซียเริ่มถล่มยูเครนอะที่เลขาธิการนาโต้ก็ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกรัสเซียบอกว่าเรียกร้องให้หยุดถล่มหยุดยิงนะอะไรอย่างนี้นะคะและอีกเรื่องหนึ่งที่ถ้าเอาจริงๆถ้าวิวเป็นยูเครนเนี่ยนะวิวจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยงอนนาโต้เหมือนกันนะก็คือในระหว่างช่วงสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยที่ยูเครนเย้ยวเย้ยวเย้ยวว่าฉันต้องการนาโต้ฉันต้องการนาโต้ฉันสมัครมานานแล้วเนี่ยนะยูเครนไม่ได้แต่มันมีประเทศที่ได้เป็นสมาชิกนาโต้แบบด่วนๆเลยและไม่เคยเป็นมาก่อนนั่นก็คือฟินแลนด์กับสวีเดนค่ะที่ยื่นสมัครเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสาม ได้เป็นเลยอะความน่าสนใจก็คือฟินแลนด์เนี่ยพรมแดนติดรัสเซียเหมือนกันนะคะแต่ยื่นปุ๊บได้ปั๊บในขณะที่ยูเครนยื่นมานานแล้วก็ไม่ได้ดังนั้นเราก็ไม่รู้ว่านาโต้แอบส่งสัญญาณอะไรบอกยูเครนหรือเปล่าผ่านการกระทำนี้ว่าเธอเธอจะมานั่งร่วมโต๊ะกับพวกเราไม่ได้นะแบบ you can't sit with us อะไรอย่างนี้นะคะแต่ใดๆก็ตามวิวว่าคลิปนี้ยาวพอสมควรและแล้วก็น่าจะทำให้เราเข้าใจ ภาพรวมของเหตุการณ์นี้มากขึ้นมากกว่าในคลิปที่วิวเคยเล่าไปก่อนหน้านี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเสริมกันละกันนะคะสำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงๆนะคะตลอดคลิปนี้เราคุยกันว่า NATO มันแบบยิ่งใหญ่ขนาดไหนใครอยากเข้า NATO อะไรยังไงแต่จริงๆแล้ว NATO ก็มีปัญหาของตัวเองเหมือนกันเพราะว่าถ้าดูโครงสร้าง NATO คนที่บริจาคเงินให้กับ NATO มากที่สุดก็คือสหรัฐอเมริกาแต่ก็ไม่ได้มีแบบผลประโยชน์ให้กับชาวอเมริกันเป็นชิ้นเป็นอันนะชาวอเมริกันเขาก็เริ่มตั้งคำถามว่าเอ๊ะ NATO ยังจำเป็นอีกต่อไปไหมคือสงครามเย็นก็ไม่ได้มีแล้วนะอะไรแล้วนะโดยเฉพาะในยุคสมัยทรัมป์นะคะก็มีการพูดมากเป็นพิเศษเลยแล้วยิ่งตอนนี้การจะเข้าร่วมสงครามกับรัสเซียคือทำไปเพื่ออะไรเพราะว่าคู่แข่งสำคัญของอเมริกาตอนนี้ก็ไม่ใช่รัสเซียแต่ว่าเป็นจีนถ้าสมมติว่ายูเครนเข้า NATO แล้วอเมริกาไปแบก NATO อีกทีนึงอเมริกาเสียตังค์ไปเยอะกับสงครามครั้งนี้จะเอาแรงที่ไหนไปสู้กับจีนซึ่งกำลังแบบเติบโตเติบโตเติบโตค่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่ชาวอเมริกันเขาก็สงสัยกันอยู่นะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ